เคล็ดลับการยิงบอลแรง แต่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดของโซบอสไล
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซเว่น Official ถ้าพูดถึงเรื่องของลูกยิงไกลของโดมินิก โซบอสไลแดนกลางชาวฮังการีของลิเวอร์พูลนั้น ต้องบอกว่าซ้ายก็คมขวาก็แรงนะครับผม แล้วก็เกมล่าสุดเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยิงเข้าไปอย่างสวยสดงดงาม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องหมายการค้าของโซบอสไลนอกเหนือจากความแข็งแกร่งไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยม คือเรื่องของความยิงแรงยิงหนักนั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของเขานะครับเรื่องของการยิงเนี่ยต้องบอกว่ามันมีที่มาครับที่เขาเนี่ยต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดตั้งแต่วัยเด็กนะครับผม ต้องบอกว่าเขาคนนี้ไม่ธรรมดามากสำหรับโดมินิก โซบอสไลและวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าสิ่งที่เขาต้องเผชิญเจอกับความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง และเขาต้องฝืนทนขนาดไหนมาฟังกันครับ
อ่ะผมไม่ทายก่อนว่าโซบอสไลนั้นเท้าไซส์เท่าไหร่คือผมเชื่อว่าหลายคนจะคิดว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ชาวต่างชาตินั้นตัวใหญ่เท้าก็น่าจะใหญ่ตามครับ แต่ไม่ใช่เลยนะครับโซบอสไลเท้าไซส์เพียงแค่ สี่สิบเอ็ด เท่านั้นใช่ครับคุณฟังไม่ผิด คือคนจะคิดว่าเฮ้ยเป็นไม่ได้หรอวะ สี่สิบเอ็ด ใช่ครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับโดยการที่โซบอสไลเนี่ยเท้าเล็กขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับมันเกิดจากความเชื่อของชาวฮังการีในยุคก่อนนะครับ เขาบอกว่าหากคุณโชคดีด้วยการเกิดมาที่เท้าเล็กตั้งแต่เกิดเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมีมากกว่า ที่เป็นคนปกติและก็มีขนาดเท้าที่ใหญ่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเหน็บลูกากูหรือเปล่านะครับลูกากูเขาบอกว่าสิ่งที่เขาจับบอลแรกไม่ดีเพราะว่าเท้าเขาใหญ่เกินไปมันอาจจะจริงก็ได้นะ เรื่องนี้ครับต้องย้อนกลับไปครับก็คือมีนักเตะคนหนึ่งชื่อว่าเฟเรนซ์ ปุสกัสนะครับก็คือเป็นที่มาของเจ้าของปุสกัสอวอร์ดลูกยิงสุดสวยเลยครับซึ่งปุสกัสเนี่ยเป็นนักเตะชาวฮังการีครับเขาคนนี้ทำไปถึงแปดสิบสามประตูจากการเล่นกับทีมชาติฮังการีแปดสิบสี่นัดคือสถิติโคตรโหดนะครับและมีอีกหลายร้อยประตูครับในนามสโมสรเล่นให้กับบูดาเปสต์ฮอนเวดกับเรอัลมาดริดแล้วก็คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันเนี่ยถึงสามสมัยด้วยกันนะครับปุสกัสเนี่ยเป็นนักเตะที่ตัวเล็กครับสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร แน่นอนเลยครับว่าเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบว่าศูนย์ถ่วงของเขานั้นต่ำไปแล้วเหมือนโรเบโตคาร์ลอสไงไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่ยิงบอลเนี่ยโอ้โหตีนระเบิดมากยิงทีบอลแทบแตกนะครับรวมไปถึงเดียโกมาราโดน่าครับก็เท้าก็เล็กอยู่แล้วเพราะตัวเขาก็เล็กนะครับนักเตะหลายคนเนี่ยที่รูปร่างไม่ได้สูงแต่ว่าโหยิงบอลแรงแรงนะฮะซึ่งคนก็ต้องคิดว่าตัวใหญ่อะไรแบบนี้ต้องยิงบอลแรงโอเคมันใช่แหละนะครับแต่ว่าคนตัวเล็กก็ยิงบอลแรงได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาฟังดูมันเพราะอะไรครับพุสกัสครับเป็นสุดยอดไอดอล ตำนานเลยครับของวงการฟุตบอลแล้วก็ฮังการีด้วยนะครับผมแล้วก็มีปุสกัสอารีนากลายเป็นชื่อสนามของเขาในสนามของอิอาฮังการีซะด้วยซ้ำนะครับผมแล้วมีคนพูดถึงเขามากมายแม้ว่าจะเกิดไม่ทันกันก็ตามนะครับผมและแน่นอนเลยครับว่าความแม่นยำของปุสกัสนั้นมันยาวมาถึงสโบสไลในปัจจุบันนะครับผมสรีระของสโบสไลที่ได้บอกไปครับว่าโอ้โหความสูงเนี่ยแตกต่างกับทางฝั่งของปูสกัสเนี่ยเยอะมากครับปูสกัสเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสโบสไลเกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับห่างกันเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับผมแต่สองคนนี้มีสิ่งที่คล้ายกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าสโบสไลเนี่ยเท้าเบอร์สี่สิบเอ็ดครับถ้าเทียบเป็นเบอร์ ยู เค ก็คือเจ็ด ยู เค เท่านั้นนะครับผมคือเรียกได้ว่า ในตามบ้านเราเนี่ยคือไซส์ปกติเนี่ยคือสี่สิบสอง สี่สิบสามถ้าตีเป็นไซส์ Japan ก็คือสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้าเนี่ยคือเป็นไซส์ที่มาตรฐานเป็นอย่างมากครับแต่โซโบสไลไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแต่มีที่มาที่ไปนะครับผมซึ่งแหล่งข่าวนะครับอย่าง The Athletic ยู เค เนี่ยก็ได้ทำสกู๊ปนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นสกู๊ปจาก The Athletic ยู เค นะเขาบอกว่า โซโบสไลเนี่ย ต้องใส่รองเท้าตามแบบที่คุณพ่อเนี่ยได้สั่งสอนและก็อบรมมาตั้งแต่เด็กครับโซโบสไลบอกว่าตอนเล็กๆเนี่ยคุณพ่อของเขาทนุถนอมเขาคนนี้เหมือนกับไข่ในหินไม่มากคือต้องการให้อ่าลูกคนนี้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลนะครับเพราะซ้อมที่ Phoenix Gold ครับ Academy ของพ่อเขาเองนั่นแหละ ฝึกเลี้ยงบอลแบบแปลกๆครับเช่นการที่ต้องถือลูกกอล์ฟแล้วก็การเลี้ยงบอลผ่านขวดพลาสติกอะไรแบบนี้ครับคือสมาธิต้องโคตรดีนะถือลูกกอล์ฟไปด้วยแล้วก็เลี้ยงบอลผ่านขวดพลาสติกอะไรพวกนี้คือโหสเต็ปต้องยอดเยี่ยมมันอยู่แล้วครับแล้วก็ซ้อมแบบนี้แบบเดิมๆให้จำให้ซ้ำนะครับแล้วก็ให้เทคนิคดีแล้วก็มีการทำอะไรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์การลากเลื้อยแบบนี้คือปลูกฝังนักเตะคนนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับ เขาเนี่ยต้องสวมรองเท้าเล็กๆเอาไว้แม้ว่าเขาจะตัวใหญ่เพื่อให้เท้าหยุดโตครับเอางงสิทำไมต้องสวมรองเท้าเพื่อให้เท้าหยุดโตนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเคล็ดลับครับในการเล่นฟุตบอลนะเพราะว่าถ้าคุณเท้าใหญ่เนี่ยคุณก็จะไม่สามารถยิงบอลได้สมบูรณ์แบบเว้นแต่คุณจะเป็นอัจฉริยะแล้วก็เป็นสุดยอดมนุษย์อย่างซลาตันอิบราฮิโมวิชที่ทั้งตัวใหญ่แล้วก็เท้าใหญ่แต่โคตรมหาเทพนะครับการยิงบอลได้อย่างเหมาะสมเนี่ยคุณต้องมีขายาวแต่เท้าต้องเล็กนะและนั่นเป็นสาเหตุที่คุณพ่อของซูโบสไลนั้นเข้มงวดให้ลูกคนนี้เนี่ย ต้องพยายามใส่รองเท้าให้มันเบอร์เล็กๆเพื่อบีบเพื่อไม่ให้เท้าโตนั่นเองครับซูโบสไลเนี่ยอย่างที่ได้เห็นนะครับว่าโอ้โหยิงไกลดีไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมครับคือ นักเตะคนนี้เนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมก็คือในการยิงบอลแต่ละครั้งเนี่ยโหดอย่างมากๆเลยทีเดียวครับคือเยอร์เกนคล็อปนะครับก็ได้บอกไว้เหมือนกันครับโซบอสไลเนี่ยโหเป็นคนที่ยิงบอลได้ได้ดีมากๆแล้วก็เขาค่อนข้างตกใจนะที่ได้เห็นการซ้อมของโซบอสไลเนี่ยแล้วก็ยิงบอลได้ดีขนาดนี้นะครับเคยมีโค้ชคนหนึ่งครับอย่างเรเน่ มูเรสตีนครับอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เคยได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่สูงปี๊ดเลยนะคือโรนัลโดเนี่ยสูงเกือบร้อยเก้าสิบเลยครับแต่ว่าเท้าไซส์เนี่ยเป็นแค่เบอร์เก้าเท่านั้นก็คือตามไซส์คนไทยเลยครับประมาณแบบอ่าสี่สอง สี่สาม แม้ว่าตัวใหญ่แต่ว่าเท้าเล็กครับโรนัลโดก็เลยใช้แบบนี้เหมือนกันเลยครับคือเขาก็มองว่าเออ โค้ชเนี่ยเคยสั่งเคยสอนเขาเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยคุณมีเท้าใหญ่มากนะมันจะเล่นบอลยากแล้วก็เล่นบอลลำบากครับและโรนัลโดเนี่ยก็ใช้เทคนิคแบบนี้มาตลอดด้วยเหมือนกันครับนักเตะหลายคนก็เลยเท้าเล็กแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเขาได้บอกว่าเอ้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันช่วยได้มากจริงๆนะในเรื่องของการที่คุณจะเท้าเล็กแบบนี้และทำให้ยิงบอลได้แรงครับเขาบอกว่าอ่าพวกเขาเนี่ยใส่รองเท้าที่เล็กกว่าฝ่าเท้าประมาณครึ่งเบอร์แต่พวกเขาจำเป็นต้องใส่รองเท้าแบบนั้นเดินไปทั่วบ้าน ทำให้ความคุ้นเคยแบบนี้นะครับผมบางคนเนี่ยชอบใส่รองเท้าคับๆไงเพื่อที่แบบยิงบอลโคตรแรงแล้วก็นิ้วก็ม่วงเล็บก็ม่วงเคยเห็นใช่ไหมบางคนโอ้นักบอลโอ้โหเท้าม่วงเล็บม่วงถอดออกมานั่นแหละครับผมคือประเด็นว่าทำไมเนี่ยถึงต้องทำให้ เท้าเล็กๆถึงจะเล่นบอลได้ดียิงบอลได้แรงอันนี้ก็เป็นตามแบบฉบับของฮังการีจริงๆประเทศอื่นก็ทำนะแต่ว่าฮังการีชัดครับเพราะว่ามองมาจากปูสกัสไงปูสกัสเนี่ยตัวเล็กนะฮะแล้วก็เท้าเล็กคนก็เลยคิดว่าอ๋อโอเคถ้าอยากเก่งเหมือนปูสกัสเนี่ยต้อง แบบนี้แหละต้องทำให้เท้าเล็กๆเอาไว้แล้วก็เลยกลายเป็นที่มานะครับผมและคล็อปเนี่ยเคยได้พูดเอาไว้นะครับว่าโซบอสไลเนี่ยเป็นนักเตะที่สามารถยิงในเกมปกติได้แรงมากกว่าการซ้อมซะอีกนะก็เหมือนกับว่าจะเก็บแรงเก็บอะไรเทคนิคต่างๆในการยิงเนี่ยเก็บไว้ในการแข่งขันมากกว่าการซ้อมเลยครับนี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับของชาวฮังการีแล้วกันนะครับที่อยากยิงบอลแรงต้องเท้าเล็กคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาเลยครับ